สวัสดีครับผมบอยรถสวยมือสองนะครับอีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับกับกระบะยกสูงนะครับขับสอง TOYOTA REVO นะครับ สองจุดสี่ E PRERUNNER เกียร์ออโต้รถเด่นปี สองพันสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดตัวรถนะครับว่ามีความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นยังไงบ้างนะครับ คันนี้ตัวรถได้สีขาวนะครับ โครงสร้างรถเดิมหมดนะครับเหลี่ยมสันรถคมชัดนะครับรายละเอียดดีแล้วก็แต่งหล่อพร้อมใช้นะครับ มีกาดหน้าเพิ่มเติมนะครับพร้อมตะขอลากนะครับ ไฟหน้าสวยๆนะครับแบบ multi-reflector นะครับเป็นโคมรวม ด้านล่างพร้อมสปอตไลท์ กระจังชุดแต่งนะครับ แบบรังผึ้งนะครับ ตัวรถสีฝากระโปรงสวยนะฮะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วนะฮะ พร้อมยางดันลอปนะครับ กับบันไดข้างนะครับ ตัวรถหล่อๆโครงสร้างดีหมดนะครับ เหลี่ยมสันรถคมชัดสีสวยนะครับผิวพรรณดี หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้ ล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วนะครับแชสซีสวยๆ แล้วก็ตัวปิดฝาท้ายนะครับฝากระบะเป็นแบบสไลด์นะครับอลูมิเนียม กรอบไฟนะครับแล้วก็กาดกันกระแทกด้านหลังนะครับพร้อมตะขอลากนะครับ รายละเอียดดีเลยนะฮะตัวรถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับ โครงสร้างรถเดิมหมด เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันก่อนนะฮะ นี่นะครับเหลี่ยมมุมสวยๆนะครับของ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E PRERUNNER รถเด่นปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์หลักหมื่นโลนะฮะ รายละเอียดดีน่าใช้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ว่ามีจุดเด่นและก็ความน่าสนใจยังไงนะฮะ เริ่มที่ห้องโดยสารตอนหน้าก่อนนะครับ แผงข้างประตูนะครับไม่มีรอยนะฮะสภาพดีหมด ภายในดีสวยๆนะครับหน้าปัดไม่มีริ้วรอยเช่นกันนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสวยๆนะครับไม่มีช้ำไม่มีอะไร ตัวเบาะรถสีดำเป็นเบาะหนังหมดนะครับทั้งคันสภาพดีนะครับปีกแข็งนะครับตัวเบาะแข็ง ไม่ช้ำรายละเอียดดีเลยนะฮะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านนะครับพร้อมระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะฮะ แผงข้างประตูเหมือนด้านหน้านะครับการตกแต่งเหมือนกันไม่มีริ้วรอยเช่นกันนะครับแผงข้างประตู พร้อมที่วางขวดน้ำนะครับ ตัวเบาะหนังด้านหลังสภาพดีนะครับไม่มีช้ำนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับไมล์น้อยนะฮะ ใครหากระบะสี่ประตูนะครับแต่งหล่อพร้อมใช้คันนี้ขอแนะนำเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนการทำงานของ ระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์แบบคร่าวๆนะฮะ แล้วกลับก็ที่มีห้องโดยสารด้านในอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม มาตรวัดตัวรถนะครับ เป็นแบบทรงกลมสองช่องนะฮะ แบ่งออกเป็นด้านซ้ายเป็นวัดรอบนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นบอกระดับความเร็ว แล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆด้านล่างบอกระดับน้ำเชื้อเพลิง ความร้อนเครื่องยนต์ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น digital display นะครับ บอกไอ้ information ต่างๆของตัวรถนะครับ ตัวรถวิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะฮะ พวงมาลัยแบบสปอร์ตสวยๆนะครับ สามก้านนะครับ วิทยุจากโรงงานนะครับ แอร์แบบอนาล็อกนะครับ แบบทนทานที่เราใช้กันอยู่ เกียร์เป็นแบบระบบรางนะครับ พร้อมโหมดการขับขี่นะครับ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะฮะ พร้อมเป็น Tiptronic ในตัวนะฮะ สามารถผลักเป็นกึ่งเกียร์ manual ได้นะครับ ด้านนี้นะฮะ ก็เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานนะฮะ รายละเอียดภายในดีนะครับ ไม่ช้ำไม่อะไรเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีรายละเอียดแล้วก็ความน่าสนใจยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมฉายภายในให้ดูอีกทีนึงก่อนนะครับเสน่ห์องค์รวมของตัวรถนะครับ อารมณ์ภายในรถความน่าใช้นะฮะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ราคาเบาๆสบายๆนะครับ มาเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปดูโครงสร้างก่อนนะครับ ตัวรถเดิมหมดนะครับ โครงสร้างเดิมหมดขายรับประกันสภาพนะครับ ไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะครับ โครงสร้างรถเดิมหมดฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ ผมให้ดูรายละเอียดรวมๆกันนะฮะ โอเคครับผมนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ Common Rail Turbo นะครับ ให้การอัตราเร่งที่ดี การตอบสนองที่ดี แล้วก็ ประหยัดน้ำมันนะฮะ เรียกว่าหนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมแล้วก็สรุปรายละเอียดของตัวรถให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมวันนี้เป็นภาพรวมนะครับของ Toyota นะครับ Revo นะครับ สองจุดสี่ E PRERUNNER รถเด่นปี สองพันสิบห้า ราคาตัวรถอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้เนี่ยสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ ผม boyz รถสวยมือสองนะครับ ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ